ข้อ หกสิบเจ็ด ก็อรรถกถาปฐมวรรคในโกศลสังยุตว่าคติยมหาศาลคือกษัตริย์ทั้งหลายผู้สมบูรณ์ด้วยทรัพย์เป็นแก่นสารมากชื่อว่ากษัตริย์มหาศาลอธิบายว่าแท้จริงกษัตริย์เหล่าใดมีทรัพย์เป็นทุนนอนประมาณร้อยโกฏเป็นอย่างต่ำมีกหาปณะประมาณสามกุมภะวงเล็บเป็นอย่างน้อยทำให้เป็นกองเก็บไว้ในท้องพระคลังเพื่อประโยชน์แก่การใช้สอยกษัตริย์เหล่านั้นชื่อว่ากษัตริย์มหาศาลพราหมณ์เหล่าใดมีทรัพย์เป็นทุนนอนวงเล็บอย่างต่ำประมาณแปดสิบโกฏมีกหาปณะประมาณกุมภะครึ่งทำให้เป็นกองเก็บไว้ในท่ามกลางเรือนเพื่อประโยชน์แก่การใช้สอยพราหมณ์เหล่านั้นชื่อว่าพราหมณ์มหาศาลคฤหบดีเหล่าใดมีทรัพย์เป็นทุนนอนประมาณสี่สิบโกฏมีกหาปณะประมาณหนึ่งกุมภะทำให้เป็นกองเก็บไว้ในท่ามกลางเรือนเพื่อประโยชน์แก่การใช้สอยคฤหบดีเหล่านั้นชื่อว่าคฤหบดีมหาศาลอรรถกถาสาลายกสูตรว่าคำว่าสหับยตังอุปปัชชัยยังคือพึงเข้าถึงซึ่งความเป็นเพื่อนสองบทว่าพรหมกายิกานังเทวานังคือแห่งเทพดาทั้งหลายผู้อยู่ในชั้นปฐมฌานเทพดาแผนกหนึ่งชื่อว่าอาภาในคำว่าอาภานังเทวานังดังนี้ไม่มีคำว่าอาภานั่นเป็นชื่อของปริตาพระเทพดาอปมานาพระเทพดาและอาภัสระเทพดาส่วนบทว่าปริตาภานังเป็นต้นเป็นเครื่องถือเอาเทพดาเหล่านั้นแหละโดยประเภทเพราะไม่ถือเอารวมกันในแม้ในบททั้งหลายว่าสุภานังปริตาสุภานังเป็นต้นก็เหมือนอย่างนี้